คำเตือนเลยค่ะ ถ้าไม่อยากนวดหน้าและหน้าพังต้องรู้สิ่งนี้หนึ่งเลยนะคะ คุณห้ามนวดหน้าทุกวันหรือนวดหน้าติดต่อบ่อยกันมากเกินไป เพราะนะคะ ถ้านวดติดต่อกันทุกวัน ผิวเกิดการไหม้ burn ผิวจะสักๆได้ หรือ2เลยค่ะ ออกมาเป็นในรูปแบบสิว เพราะว่าอะไร เพราะการนวดหน้ามันมีการเดนน้ำเหลืองขับของเสียออก และของเสียมันขับออกไม่ทันมันก็จะเป็นสิวนะคะ แล้วก็ข้อที่3เลยค่ะ ผิวจะแพ้ง่าย ผิวจะบางขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการนวดหน้าที่ดีนะคะ ควรนวดแบบสัปดาห์ละ 2 ครั้งห่างกัน 4-5 วันถึงจะดีค่ะ แต่ถ้าแบบกล้ามเนื้อมันเริ่มอยู่ตัว กล้ามเนื้อเริ่มกระชับก็คือสัปดาห์ละ 1 ครั้งก็พอค่ะเพื่อนๆทุกคน หลังจากนั้นนะคะผ้าเย็นประคบหน้าดีกว่า เพราะว่ามันจะเหมือนกับเป็นการฟิตให้แบบกล้ามเนื้อมันกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ดันครีมเนี่ยลงสู่ผิวได้มากขึ้น อันนี้คือดีมากๆเลย ลองเอาไปทำดูนะคะ วันนี้ใครอยากหน้าสวยอยากหน้าเด็กอยากผิวหน้าอ่อนเยาว์เนี่ย ลองไปดูคลิปวิดีโอธัญทำไว้เยอะมากๆเลย เพื่อนๆลองไปดูกัน แต่ถ้าใครนะคะบอกว่าไม่มั่นใจกลัวนวดหน้าแล้วแบบว่าหน้าไม่โอเค กลัวนวดหน้าแล้วหน้าแบบไม่เป๊ะนะคะ ก็สามารถมาเรียนเทคนิคการนวดหน้ายกกระชับของธัญญานีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนเพื่ออบรมดูแลผิวหน้าตัวเอง หรืออบรมเพื่อทำเป็นอาชีพธัญญานีของเราเปิดสอนแล้วค่ะ พิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะ